โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อ้าว Favorite <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map เอ่อ Escape The Waterpark Obby นะครับผมใช่แล้วนะจ๊ะ เฮ้อเราจะมาหลบหนีออกจากสวนน้ำอย่างนั้นเหรอทำไมเราต้องหนีด้วยล่ะเนี่ย เออดูจากทรงแล้วสวนน้ำนี่น่าจะกำลังพังนะเนี่ยหรือไม่ก็ปิดไปแล้วเพราะว่ามันมี เอ่อไม้บะปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีน้ำรั่วด้วยทุกคน <laughs> เอ๊ะอะไร อ๋อ มีคนคลั่งทุกคนมีคนคลั่งแล้วล็อกทุกคนไว้ที่นี่อ๋อ สวนน้ำนี้ไม่ได้ปิดนะครับแต่ไม้ที่ ปักปักปิดประตูไว้เนี่ยเป็นไม้ที่มีคนคนหนึ่งคลั่งนะครับใครก็ไม่รู้คลั่งแล้วเขา เอ่อทำการปิดสวนน้ำไว้อ่าเข้าใจแล้วอันนี้ติดแต่เพื่อซื้อพลังพิเศษเหรอไม่เอาไม่ซื้อไม่มีตังค์ ฮึบเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมอู้ทำไมห่วงน้ำเอ้ยห่วงยางพูดผิดทุกคนทำไมห่วงยางมันใหญ่จังเลยอ่ะ ห่วงยางใหญ่มากนะฮะเราไปไหนต่อเลยเนี่ยอ๋อน่าจะไปทางนี้อืม เพราะว่าผมเจอ checkpoint นะครับ อะไรจุดตรวจ จุดตรวจจุดตรวจ คืออะไรจุดตรวจ สถานที่เปลี่ยนชุดหรอ อ๋อจุดตรวจคือ checkpoint ใช่ไหมมันน่าจะแปล checkpoint นั่นแหละนะฮะ โอ้มีห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงเราเข้าห้องน้ำชายได้แต่ห้ามเข้าห้องน้ำหญิงนะฮะ เอแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มาเล่นแบบนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะกล้าเข้าทางซ้ายไหมเนี่ย <laughs> นะฮะเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงไงเขาควรจะต้องเข้าห้องน้ำหญิงใช่ไหมเออเขาจะกล้าไปต่อหรือเปล่านะ เอ้ยเข้ามาแล้วเจอผู้ชายกรี๊ดแบบว้ายผู้หญิงเข้ามาทำไมอ่ะฉันกำลังล่อนจ้อนอยู่อะไรเงี้ย <laughs> โอเคประตูล็อกนะครับหาทางออกกันเถอะตรงนี้หรือเปล่าทางออกใช่ไหม อ้าวถูกต้องเพราะว่าผมเป็นเซียนไอ้นี่ เซียนท่อระบายอากาศนะครับ เรามุดท่อระบายอากาศกันมาหลายรอบมากๆเพราะงั้นผมสามารถเดาออกได้เลยทันทีถ้าเกิดว่ามีห้องปิดอยู่คุณจะต้องออกทางท่อระบายอากาศอย่างแน่นอนแล้วอ้าว ทำไมเรากลับออกมาที่เดิมเนี่ย เราเข้าห้องน้ำชายไปแล้วเราก็กลับออกมาทางห้องน้ำชายทุกคน เอแต่มันคนละที่นี่นา อย่าแต่อย่าแต่ต้องน้ำรู้แล้วนะไม่ต้องสอนฉันจะสอนฉันทำไมอะ อ๋อห้ามโดนห่วงยางด้วยหรอผมอ่านไม่จบทุกคนเพราะว่าผม บอกเขาว่าอย่าสอนฉันนะฮะพอบอกเขาว่าอย่าสอนแล้วเราก็ตายซะงั้น <laughs> คนสอนน่าจะหัวเราะนะครับผมหัวเราะเยาะผมว่าเป็นยังไงล่ะฉันบอกแกแล้วทำไมแกไม่ฟังทำไมแกไม่อ่านฮะ เฮ้ยแกไม่อ่านทำไมล่ะเพราะแกไม่อ่านยังไงแกถึงได้ตายว่าฮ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 ่าต้องหัวเราะอย่างนี้แน่ๆ เออโอเคผมอ่านก็ได้นิดนึงนะกันนะอืม โอเคกระโดดข้ามอาหารห้ามโดนน้ำอัดลมนะฮะ ได้เลย โถเออจริงๆไม่ต้องบอกก็ได้มั้งของแค่นี้ผมก็รู้อยู่แล้วโถเออชี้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 ไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ยทำไมขยันจังเลยอ่ะ ทำไมขยันแนะนำจังเลยให้ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ได้เลยไงเนี่ย ผมไม่อ่านแล้วทุกคนถึงแม้ผมจะตายแต่อย่างน้อยผมก็ได้เรียนรู้นะครับ อ่า ใช่ไหม การเรียนรู้ด้วยตัวเองมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่า เพราะว่าเหมือนเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อย ที่เขาชอบบอกกันว่าเด็กน้อยควรแบบให้ ให้เขาเรียกไงนะเกิดการ เรียนรู้แบบ เด็กน้อยตัวเล็กๆอ่ะที่แบบว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดแต่บทนะฮะ เฮ้ยเอาไงเนี่ยเมื่อไหร่มันจะขึ้นมา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็กำลังจะขึ้นมาแล้วเนาะ นั่นนั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เราต้องรีบไปทุกคนห่วงยางสีขาว มันจะร่วงนะครับอันนี้รอก่อนเดี๋ยวรอมันร่วงแล้วเดี๋ยวไปอีกรอบนะฮะผมกลัวมันร่วงกลางทางทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกนี่ไงเห็นปะเกิดการเรียนรู้แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นบอกแค่เราเดินมาเราก็รู้เลยว่าทันทีว่า ไอ้ห่วงยางสีขาวยืนไม่ได้นาน นะฮะต้องยืนบนห่วงยางสีฟ้านี่เป็นไงเออไม่จำเป็นต้องมีคนบอกหรอกนะครับอืม ใช่เรียนรู้ด้วยตัวเองปะโถเอ้ยเพราะว่ามันไอ้นี่ได้ไงมัน ตายใหม่ได้ปะโถ อู้มีปลาหมึกด้วยทุกคนปลาหมึกยักษ์ ออกโตปัส เฮ้อ ปลาหมึกใหญ่ หน้าตัดไอ้นี่จังเลยตัดหนวดแล้วเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน <laughs> น่าจะอร่อยน่าดูนะครับเนี่ย ผมอยากกินจังเลยอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวๆ เผ็ดๆนะครับกับหนวดปลาหมึก ปลาหมึกทอด ปลาหมึกย่างเอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายสอบัดจะบัดจะให้อยากกินปลาหมึก จับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว แม่ อยากกินจังเลย นะฮะ ปีใหม่นี้ต้องขอคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ อ่าฮะ โอ้เขาบอกว่าทางนี้เป็นทางกลับบ้านถึงผมจะไม่ค่อยตั้งใจอ่านแต่ผมก็อ่านคร่าวๆนิดนึงนะฮะ โอเคแล้วมัน เหมือนจะต้องมีอะไรมาไล่แต่ไม่เห็นมีอะไรไล่เลยจริงๆตรงนี้มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างมาไล่นะมันจะได้ระทึกนะครับ แบบว่าคนตัวใหญ่ๆ หน้าโหดๆวิ่งไล่ตามแบบใส่กางเกงในตัวเดียวอะไรเงี้ย <laughs> แล้ววิ่งไล่ตามมาแบบว่าแกจะไปไหนจงกลับมาที่สวนน้ำเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งตูบเตาะตูบเตาะมานะฮะมันน่าจะหวาดเสียวน่าดูแต่ไม่มีแฮะตรงนี้ห้ามโดนเนาะ โอเค เริ่มเหงานิดนึงแล้วแฮะเพราะว่าไอ้ผู้ชายคนที่มาคอยแนะนำผมมันหายไปแล้วนะครับไม่รู้ไปอยู่ไหนอ๋อนี่ไงอยู่นี่นะฮะ สวัสดีนายรอบนี้จะแนะนำอะไรฉันอีกล่ะอ๋อ เราทำได้อ้าว ชนะแล้วเหรอ ไว ไปหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน อะไรกันน่ะ